ผมซื้อแฟรนไชส์คุณมา
อืม
ผมต้องขายภายใต้แฟรนไชส์คุณ
อืม อืม
คุณขายสูตรให้ผมทำไมผมจะทำแบรนด์เองไม่ได้
คุณทำได้
เอ้า
คุณทำได้ทำไมคุณไม่ทำตั้งแต่ทีแรก
เอาแล้วถ้างั้นจะไปซื้อของคุณทำไม
ก่อนอื่นการที่เราตัดสินใจที่จะซื้อแฟรนไชส์นี้เป็นกระแส
ครับ
แล้วทีนี้คือผมเนี่ยก็ได้ตัดสินใจซื้อแล้วก็โอนเงินปกติเลย ตอนนั้นอ่ะเป็นการโทรคุย
ซื้อเท่าไหร่
250,000
250,000นี่มีอะไรบ้าง
250,000เนี่ยถ้าตามในหลักฐานแชทเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อตกลงแล้วกันครับ
1นะฮะได้สูตรลูกชิ้นทุกตัวที่เราจะออกตัวใหม่มาทุกครั้ง2นะครับได้สูตรน้ำจิ้มทุกตัวได้แบรนด์เราใช้ได้โลโก้เชฟไปใช้ด้วยวันเปิดร้านเชฟจะไปดูแลให้2วันวันที่มาเรียนให้มาเรียนกี่คนก็ได้คือเรียนทำสูตรเชฟพาออกหน้างานจริงเพื่อเรียนรู้ค่ะ8สอนการตลาดคำนวณต้นทุน
ใช่ค่ะ
cost ต่างๆนะแล้วก็สอนกลยุทธ์ทางการตลาดและ10นะฮะได้เครื่องปั่นลูกชิ้นตัว1นาที300ลูกคุณขาดอะไรยังไงบ้างที่คุณไม่ได้
ผมขาดณตอนแรกครับผมขาดเครื่องบดสับ ส่วนในเครื่องปั้นเนี่ยผมได้ตั้งแต่วันที่ผมเริ่มขายวันแรก13 กรกฎาคมเชฟเอามาส่งวันที่ผมเริ่มขายเลย
เครื่องปั้นนี่ได้แล้ว
เครื่องปั้นได้แล้ว
ตอนนี้คุณเสียหายอะไรยังไงบ้างที่คุณเรียกร้องความเป็นธรรมนะ
เรื่องของเครื่องนี่แหละครับผมยึดในหลักข้อตกลงที่เราคุยกันไม่ต้องสนใจเลยครับว่าเราจะขายได้ดีหรือไม่ดีกำไรของเรามากน้อยแค่ไหนแต่1ใน 10เนี้ย
ครับ แต่ว่ามันไม่เป็นไปตาม
ใช่ครับ
ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้
ต้องครับ
ตอนที่ทางด้านเชฟเขาคุยกับผมน่ะเขาบอกผมว่า จริงๆผมก็ล่าช้าเหมือนกันนะเครื่องอ่ะแต่แค่ว่าผมได้มาทันใช้งานทีเนี้ยผมก็โทรถามเชฟตลอดนะแต่คือก็เหมือนกับที่ทุกคนเจอนั่นแหละนะครับก็คือเหมือนกับเชฟก็บ่นโวยวายนู่นนี่นั่นผมก็โอเคก็ไม่ค่อยกล้าจะโทรเท่าไหร่
เขาบ่นว่าอะไร
โอ้ยพี่มึงจะรีบไปไหนมึงจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อเหรอ เราพูดอย่างนี้จริงไหม
จริงค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เชฟอันไหนที่จริงเชฟก็บอกว่าจริงเอามึงจะรีบไปไหนเอาอย่างนี้ถ้ามึงรีบกูส่งตั๋วเครื่องบินไปให้หรือกูส่งค่าน้ำมันรถให้ไหมให้มึงขึ้นมาเพราะตอนนี้ช่วงนี้กูไม่ว่างเชฟก็สไตล์นี้อยู่แล้ว
ผมก็เลยถามว่าเชฟแล้วผมจะทำยังไงครับผมต้องซื้อผมจะต้องทำยังไงในเมื่อผมไม่ได้เครื่องแต่ คนสุราษฎร์เนี่ยเพราะผมตีการตลาดกระจุยไปแล้วนะตอนนั้นอ่ะ
ว่าเดี๋ยววันที่ 7 สิงหาเนี่ยเจอกูแน่
ใช่วันที่ 7เนี้ยแน่ๆสรุปเชฟเขาก็ คงจะโมโหผมแหละเขาก็บอกว่า อยากได้เครื่องมากนักใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะส่งให้ส่งที่อยู่มาเลยส่งที่อยู่มาเสร็จแล้วก็เราไม่ต้องมาคุยกันแล้วนะไม่ต้องโทรมาถามอะไรผมไม่ต้องมาโทรมาถามอะไรเชฟแล้วนะเชฟพูดไหมคะ
พูดค่ะ
คือก็ขอบคุณเชฟแหละที่ได้อาชีพนี้มาจากเชฟส่วนนี้นะผมขอขอบคุณนะจริงๆเพราะว่าพี่หนุ่มคือผมขายได้เยอะมากวันละ 3-4 ตันอ่ะทุกวัน จนแต่คือก็มีช่วงหลังๆนะกระแสมันก็ drop ไปแต่นี่ไงเหตุผลที่ทำไมทุกคนถึงอยากได้เครื่อง
ดรอป
เพราะสินค้าตัวนี้คือสินค้ากระแส
ถามว่าเครื่องล่าช้าเนี่ยเชฟไม่ใช่ว่าดึงเกม
อันเนี้ยทำไมถึงล่าช้า
ดูในนี้ได้ค่ะคุณหนุ่ม
คืออะไรฮะอันเนี้ย
คือที่เชฟมัดจำเครื่อง แล้วส่งเครื่องนะคะ ทางจีนตอบกลับมาแบบนี้ในนี้หมดเลยค่ะ
อยู่ในนี้ทั้งที่ตอบบอกว่า
ว่า เครื่องล่าช้า
คือไม่ใช่ไม่สั่งให้เขาสั่ง
ใช่เครื่องล่าช้าเพราะว่ามันดีเลย์ที่นี่ ฝนเข้าประมาณ2 เดือนกว่ายังไม่ส่งให้เราเลื่อนเรามาเรื่อยเราก็เลยเลื่อนทางนี้ไปเรื่อย
เนี่ยผมจะบอกให้อันนี้ผมไม่ได้ว่าเชฟนะสุดท้ายอันนี้ก็ไม่เป็นธรรมกับทางคนที่เป็นลูก
หนูเข้าใจ
เขาไม่เคยแจ้งเลยค่ะว่าเครื่องจะไม่ได้เลย
แฟรนไชส์ ไม่เพราะอะไรเพราะว่า คือจริงๆแล้วเชฟต้องมีของให้พร้อมที่จะส่งเขาก่อนถึงจะรับเงินเขา
เรียกไปเรียน
เรา จ่ายไปแล้วแต่มันผิดที่ตรงการขนส่งอันเนี้ย
คืออยากจะชี้แจงให้ฟังว่ามันผิดที่ขนส่งจริงๆ
ใช
โอ่เคมาเลยล่าช้า
สิ่งที่ผมอยากจะพูดผมค้างคาใจมากๆเรื่องก๋วยเตี๋ยวมีมากี่ปีแล้วพี่หนุ่ม
นานมากสิ
ใช่ไหมครับผมซื้อแฟรนไชส์เขามาขายเขาก็กำลังขายก๋วยเตี๋ยวใช่เขาขายก๋วยเตี๋ยวทำไมผมขายไม่ได้เหรอประเด็นคุณเชฟอ้อยเขาไลน์ไปด่าผมเลยนะ
ว่า
คุณเดี๋ยวนะไม่มีจิตใต้สำนึกนู่นนี่นั่นแบบมีไว้เสียงโอ้ยพี่เสียคนน่ะ
เป็นแบรนด์เขาเหรอ
แบรนด์ผมครับผมทำเองครับผมมีร้านอาหารครับ
แล้วลูกชิ้นน่ะ
ลูกชิ้นผมซื้อต่างหากครับ
อ้าว
ถามคำเดียวเลยว่าเขาขายก๋วยเตี๋ยวนะวันที่เท่าไหร่
ขายเตี๋ยวที่อะไร
ก๋วยเตี๋ยวคุณขายก่อนผม แต่ผมไม่มีสิทธิ์ขายเหรอสิ่งที่ผมถามอ่ะแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาด่าผมก๋วยเตี๋ยวนี้คุณเป็นคนขายคนเดียวในประเทศไทยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วผมซื้อแฟรนไชส์ของคุณมาไหม ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ผมซื้อแฟรนไชส์ของคุณมาหรือเปล่าที่คุณมาด่าผมแบบนั้นอ่ะ
อันนี้คือติดใจเรื่องด่าเรื่องนี้
ติดใจเรื่องด่าเพราะผมมองว่าผมเกิดมาทั้งชีวิตนะพี่ผมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่สวยหรูอะไรหรอกแต่ไม่มีใครเคยได้ด่าผมแล้วเดินหายไปจากผมผมต้องได้ด่ากลับ
นี่เราต้องกลับมาที่นี่
ใช่ ผมบอกตรงเพราะเวลาผมโทรกลับไปเขาไม่รับโทรศัพท์
ทุกคนจำหน้าเขาได้ว่าขายแฟรนไชส์เชฟ
ก็ใช่ไง
ใช่ไหมคะวันหนึ่งที่เขาไปขายก๋วยเตี๋ยวเขาทำแบบของเชฟเลยอันเนี้ยเชฟก็เลยตอบกับแฟรนไชส์ไปว่า ไม่ใช่ของเชฟ
เข้าใจ
นะคะมันไม่ใช่ของเชฟ
มันทำให้คนเข้าใจผิดได้
ถูกเราก็เลยโทรไปหาเขาเราบอกว่าก่อนที่คุณจะขายอะไรก่อนที่คุณจะคิดอะไรคุณไม่ต้องเอามาเอาตัวอย่างคือเอาแบบของเชฟไปจัดกะละมังแบบนี้เฮ้ยคุณซื้อกะละมังอื่นก็ได้ที่มันไม่ต้องมาจัด pattern เหมือนกันไหมแต่แบบการจัดอะ pattern มันไม่สมควร
แล้วควรจะให้ผมจัดกับโต๊ะจีนเหรอคะขายก๋วยเตี๋ยวอะ
ไม่ใช่ อันนั้น
โต๊ะมันมีกี่แบบคะโต๊ะมันมีอยู่แค่แบบเดียวเวลาไปจัดบูธอะแล้วคุณเชฟอะ
ใช่
นั่งนั่งนั่ง
คุณเชฟจะให้ผมไปซื้อกะละมัง
ง่ายๆ
นั่งนะ
รูปดาวอังคารเหรอคะ
จะไม่ใช่ดาวอังคารหรือ
นั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
ฮะ
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวมันมีกี่แบบผมถามหน่อยมันมีสักกี่อย่างก๋วยเตี๋ยวมีกี่ร้อยปีแล้วครับ
เอาอย่างนี้คุณถ้าเป็นเชฟนะ
อืม
แล้วถ้าเป็นคุณนะ
อ่า
คุณขายครั้งแรกเลยใช่ไหม คุณซื้อแบรนด์เราไป
อืม
อยู่ๆวันหนึ่งเห็นก๋วยเตี๋ยวเชฟดัง
อืม
คุณขายก๋วยเตี๋ยว
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็นั่นก็
แล้วมันผิดตรงไหน
ไม่ผิด
ไม่ผิดแล้วคุณมาด่าผมทำไม
เลยคุณ อืม
เคสของคุณที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพจเขาพูดถึงหรือผู้เสียหายมันเกิดจากความไม่พร้อมของเชฟในการธุรกิจคือโตไว
อืม โตไว
พอโตไวแล้วคิดอะไรไม่ออกคุณจะเฟรนไชส์หรือขายสูตรมันผสม
ใช่ค่ะ
แล้วเกิดความเสียหายในทางกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่มีมูลหมาไม่ขี้
ถูกค่ะ
การที่เพจเนี่ยเขาได้รับร้องเรียนเขาโพสต์ออกไปคุณก็ไม่ควรจะไปพูดว่าจะฟ้องหมิ่นประมาทฟ้องนู่นนี่เพราะเขาทำเพื่อประโยชน์สาธารณะหน้าที่คุณไปพิสูจน์ถูกผิดแล้วถ้าขั้นตอนแรกถ้าคุณทำเป็นบันไดแต่ละขั้นที่ถูกนะไม่เกิดคนเหล่านี้หรอกเพราะผมฟังเนี่ยเขาเป็น FC คุณหมดเลย